สวัสดีจ้า พบกับช่องครอบครัวจิเหลิน จิเหลินมาขายอาหารออนไลน์ มาขายทางติ๊กต็อก อันนั้นกับพี่ลำไย น้องจิเหลิน พังคำแพง พายแก้ว ข้างหลังนี่ก็พายสังคมเนาะจ้าเนาะนี่ เราบ่สามารถเข้าใกล้ได้เพราะว่าเขาตกมันอยู่สองเชือก นั่น พายคำแก้วก็ตกมัน มื้อนี้ก็ อากาศร้อนหลายหลาย ตอนนี้ก็หยุดพัก เที่ยง ช่วงเวลาเที่ยง พักให้ช้างกินหญ้า ควาญก็กินข้าวกินน้ำกินอาหารเที่ยง น้องจิเหลินก็กินสับปะรดต้นสับปะรดที่ พ่อแม่ FC ทุกทุกท่านเติมคะแนนให้ ทีมงานช้างป่าก็ได้ เอาคะแนนที่ คุณพ่อคุณแม่ เติมให้ไปซื้อมา แจกกัน ได้กินได้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆ ที่ซอยทีมงานของเฮา ทีมงานช้างป่าของเฮา น้องจิเหลินก็มา ขายอาหาร เพื่อ นำต้นสับปะรดไป ให้คุณแม่กิน เพราะว่าถ้าว่าเขากินตั้งแต่ หญ้าลำที่ปลูกเขาก็เบื่อเนาะจ้ะเนาะ ต้องอาหารของเขาเราต้องสับเปลี่ยนกัน คือคนเราล่ะกินข้าวกับข้าวเดิมๆเราก็บ่ค่อยอยากบ่หิว เราก็ต้องเปลี่ยนอาหารแหน่ เราต้องเปลี่ยนแบบนั้นแบบนี้ให้เขา ได้กิน น้องจิเหลินนี่ก็กินตั้งแต่ปลาย กัดต้นที่หมด เบิ่งเขากินนี่ ต้นมัน กัดถิ่มกินแต่ปลาย วาย มาทำไมครับมาทำไม แดดก็ร้อน มื้อนี้อากาศร้อน ทรงคือฝนสิตกอีกเด้อนี่เด้อนะ เขาจะไปหาพี่ลำไย เข้าใกล้เขาบ่ได้ ดื้อโพดเล่นเขาหยอกเขาย้านเขาโมโห ก็เลยบ่ผูกใกล้พี่เขา ไปต่อยเขาท่านั่นท่านี่อยู่ บ่ถึงกับอวยหลัง ส้นขาก็มี มือต่อย เอาหญ้าไปล่อเขาให้เขามาญาดกิน บัดนี้ก็เครียดฮ้อง โอ้ย ประสาเด็กน้อยเนาะ ทุกอย่างทุกแนวเอาโลด ความเล่นของเขา ขี้เล่นแฮงน้องจิเหลินนี่ ต่อยพี่เขา ย้านเขาโมโหก็เลยขยับที่ผูกมาให้อยู่ห่างพี่เขา ฮ้อนบ่น้องเหลินครับ เหลินเอ้ย แดดกำลังเที่ยง เอิ้นพี่ลำไยเขามาหาแล้วพุ่น น้องจิเหลินเรียกพี่ลำไยมาแล้ว มา มา เฮามาหยอกกันเพิ่นว่า พี่เขาบ่ได้สนใจซ้ำ ขี้เล่นขี้หยอกหมู่ขนาดเด้เขานี่ มักหมู่ น้องจิเหลินก็ย่างวนไป มาเข้าฮ่มแหน่ลูกเอ้ย ฮ้อน แดดกำลังฮ้อนเนาะลูกเนาะ เหลินครับ ไส เหลินครับกันเร็ว เหลินครับ ไส จิเหลิน เขาฮู้อีกว่าบ่มีอาหารให้เขากิน อยู่ฮ่มนี่แหละแดดมันฮ้อน ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่ซอยอุดหนุนอาหารออนไลน์ น้องจิเหลินกับทีมงานช้างป่าของเฮา ขอบคุณไปยังคุณแม่จันเพ็ญ คุณแม่ที่อยู่ระยอง ที่นำเงินมาให้น้องจิเหลินได้ซื้อขนม ซื้ออาหารเด้อจ้าเด้อ คุณแม่ก็สิได้ไปซื้อต้นอ้อยมาไว้ให้น้องกิน สิได้นำคะแนนส่วนนั้น ไปซื้ออ้อยมาให้น้อง ไปซื้อกล้วยมาไว้ให้น้องทาน ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่สงสารน้อง เพราะว่าอยู่บ้านนอกเฮาก็หาเงินก็ยาก บ่รู้ว่าสิไปหาทางใด พู้นเบิ่งเฮ็ดอิหยัง ค้ำหัวยอกๆ พู้นเบิ่งน้องจิเหลินเฮ็ดเป็ดอิหยังนั่น สุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายเนาะจ้าเนาะ ฝากช่องครอบครัวจิเหลินนำแน่ ฝากเป็นกำลังแรงใจ ซอยติดตามให้นำแน่ ซอยผลักดันช่องน้องให้มีคนติดตาม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ